โอ้18เถอะ
ข่าวเหี้ยอะไรเกรด 18บวก
ข่าวมันหลากหลายแล้ว สปอนเซอร์ทั้งหมดเป็นสิ่งสมมุติเพื่อความสมจริงและชื่อรายการไม่ได้มีเจตนาสร้างเพื่อให้เสียหายแต่อย่างใดและข่าวทั้งหมดเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงไม่ได้สร้างมาเพื่อปลุกปั่นแต่อย่างใด
แจ็ค
อะไร
เดียว ครอบครัว นี่แหละข่าวย่อ
ฮะ
มาดูรายการ
ไอ้เหี้ยมีไฮไลท์ให้กูด้วยไอ้บ้า
มันต้องมีทุกรายการต้องมี
ผู้ รบกวน announcer เก็บทรงหน่อยนะฮะ กูก็จะเก็บไม่ไหวแล้วเช่นกัน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณบาสครับ
สวัสดีคุณมาร์คคุณโอ๊คด้วยนะครับ
เราเข้าสู่รายการข่าวข้นหวานมัน นะครับเจอกันอย่างนี้พฤหัสที่1ของเดือน
ครับผม
รายการนี้เป็นรายการข่าวที่มาสู้กับวลพันธ์โดยตรง
จะไปสู้ตรงส้นตีนอะไรนะครับ
สู้เรื่องเวลาครับคอนเทนต์ไม่เกี่ยว
15 นาทีก็พอใจแล้ว
ตอนนี้ล่าสุดเรามีรายการที่เป็นคู่แข่งใหม่เรียบร้อยแล้ว
รายการอะไรคะ
วันละเฮน
รายการนั้นดูท่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็หนึ่งนะฮะของในบนโต๊ะนี่เหี้ยเลย
พี่บอส คุณบาสนะ
พี่บาสเหรอ
ช่วย อธิบายของที่อยู่บนโต๊ะนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ
พี่บาสพี่ปิดไมค์อยู่พี่ เอาล่ะ นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกัน2คนประเด็นนะ
เอาละ คุยอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ก็ถ้าพี่บาสมาถึงเมื่อไหร่ก็ให้
ก็
ไล่กระบาลใครสักคนหนึ่งเป็นพิธีแล้วกันนะครับ
เริ่มข่าวไปเลยมา
โอเคเริ่มข่าว
เริ่มข่าวไปเลยได้นะโอเคมา
ข่าวแรก
เรามาเริ่มข่าวแรกนะครับ
อ่ะเอา เอาอันแรกก่อนละกันนะครับ เอาดราม่าก่อนไหม
ดราม่าล่าสุดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับข่าวนี้เพิ่งเกิดดราม่าเลย
แจ็ คแป๊บโฮใช่ไหม
อ๋อเน็ตไอดอล
อืม
นี่ไงยูทูบเบอร์ชื่อดังชื่อย่อแจ็คแป๊บโฮเนาะ
ครับ
ไม่ต้องย่อแล้วล่ะ
ชื่อย่อครับชื่อย่
นี่
ย่อเลยเหรอ
อย่อแล้วครับ
นี่ เนี่ยเป็นภาพออกมา
นี่ครับ
เป็นภาพข่าวนะฮะอันนี้ก็ เป็นคลิปจากในกลุ่มของ เพจผู้บริโภคนะ
อือฮึ
ครับผมก็ เป็นข่าวที่เหมือนเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่ง
ใช่
เป็นร้านโอมากาเสะ นะฮะ มีตอนนี้ภาพนี้จริงๆไม่ใช่ภาพนะครับมันเป็นคลิปออกมา
เป็นคลิปแต่ว่าเราตัดเป็นภาพออกมาให้ดูกัน
เราตัดภาพออกมา
ระดับเป็นภาพนะ
นะฮะ เหมือนก็คือยูทูบเบอร์ท่านนี้แหละก็คือเหมือนเขาปีนโต๊ะ ที่กินโอมากาเสะนี่แหละปีนขึ้นไปนะฮะ
โอ้
แล้วก็เหมือนทำอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันถ่ายรูปมั้ง นะฮะ
น่าจะแบบถ่ายคลิป
มีคนในงานถ่ายคลิปคนในงานถ่ายคลิป TikTok
เหมือนจะเป็นการ challenge อะไรบางอย่างครับพี่
อ๋อ challenge
นั่นน่ะสินะฮะก็พอหลังจากภาพนี้ออกไปนะฮะก็ เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เลย นะครับผมซึ่งในกลุ่มเขาก็บอกถึง มีการ บอกเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนทัวร์ลง ว่า มันเหมือนเป็นมารยาท ของการกินอาหารหรือเปล่าว่าไปปีนโต๊ะอย่างนี้ได้ยังไง ไปทำอย่างนั้นนะฮะ ก็อย่างล่าสุดเนี่ย ยูทูบเบอร์คนนี้เขาก็ออกมา ไลฟ์
ครับผม
ชี้แจงแล้ว นะฮะว่า เขาบอกว่าเป็นร้านปิดนะร้านนี้เนี่ยนะร้านอาหารเขาบอกเป็นร้านปิด แล้วก็ มีเขาบอกว่าโดนบิ้วให้ทำ
อ๋อ
มีคนในงานบิวใช่ไหม
เขาบิ้วให้ทำแล้วก็ คือคนอื่นรู้สึกว่าเขาบอกว่าคนอื่นเขาก็ทำนะ
ผมเป็นคนอื่น
แต่ว่า เขาบอกว่าเป็น มีผู้ไม่หวังดีเนี่ยเขาตัดคลิปบางส่วนไปเผย ก็เป็นบางส่วนอะไรเงี้ยแต่ก็ อาจจะเห็นคลิปในที่ตรงนี้ต่อเขาบอกว่ามีแถมว่าแบบนี้ก็ได้เหรอ นะฮะ ซึ่ง เขาบอกว่าตนเนี่ยเขาอยากให้นำคลิปวิดีโอเต็มๆออกมานะเพราะว่าไม่ได้มีแค่ตนเป็นคนเดียวนะที่ทำแบบนั้นเนื่องจากว่า หมอสุนิน
เยี่ยว
นะเจ้าของงานเขาเขาก็ทำเหมือนกัน
คุณดู บนโต๊ะ โอ้ยสัตว์หมอสุนินแต่แบบ หมอสุนินก็ทำกัน
ทำเหมือนกันนะแต่ว่าทำไมเหตุเนี่ยถึงมุ่งโจมตีที่ตนเพียงคนเดียว นะเขาก็ตั้งข้อสงสัยกันว่าเป็นผู้ไม่หวังดีหรือไม่ นะฮะแล้วก็ย้อนถามคนโลกสวยที่มุ่งโจมตีว่าเคยช่วยเหลือสังคมแบบที่ตนทำหรือไม่ นะฮะ ซึ่งพอพูดนี้ไปเนี่ยเหมือนล่าสุดเขาก็ เหมือนสังคมแยกเป็นสองฝ่ายอ่ะ
อ่า
สังคมมูลที่
ฝ่าย
ช่วยเหลือแจ็คกับคนที่ไม่เห็นด้วยกับแจ็ค
ฝั่งหนึ่งก็คือเห็นด้วยแบบว่าจะอะไรมากมายอะไรประมาณนี้กับอีกฝั่งหนึ่งก็คือไม่เหมาะไม่ควรทำ
มันก็ไม่ควรอยู่ดี
ไม่ควรอยู่ดีนะ
ซึ่งล่าสุดตอนนี้นะครับ
ฮะ
ร้านอาหารที่เราหมอสุนินที่หมอสุนินยกตี้กันไปก็ ทางเจ้าของร้านได้ชี้แจงกันนะครับว่า ทำการเปลี่ยนโต๊ะแล้วนะครับ
เนี่ยเขาเป็นโพสต์เขาบอกมาอย่างนี้นะฮะ
ต้องเปลี่ยนโต๊ะเลยใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเขาบอกเนี่ยเขาบอกจากประเด็นดราม่าเน็ตไอดอลที่เป็นลูกค้าเหมาปิดร้านแบบ private นะเพื่อทำคอนเทนต์ลง YouTube จนเป็นดราม่าข่าวดังในขณะนี้เหล่าผู้บริหารก็ไม่ได้นิ่งนอนใจขอเป็นตัวแทนในการขอโทษลูกค้าทุกคนและพี่ๆสื่อมวลชนทุกฝ่ายแล้วก็ขอยืนยันว่าตั้งแต่เปิดร้านมาเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นแม้แต่ครั้งเดียว เราเข้าใจในวัฒนธรรมไทยและญี่ปุ่นดีว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องที่จะปีนโต๊ะที่ใช้รับประทานอาหาร
อืม
และวันนี้บอร์ดที่ประชุม ได้ตัดสินใจลงมติเป็นเอกฉันท์ว่า จะทำการปิดร้านเพื่อทำการเปลี่ยนโต๊ะบาร์ไม้ในร้านใหม่ทั้งหมด
อ๋อเป็นโต๊ะไม้ด้วย
แล้วก็มีการห้าม โต๊ะไม้ครับ
โอ้ โหน่าจะแพงอยู่ <laughs> แพงแพง
เปลี่ยนทั้งหมดครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการห้ามปรามโดยเด็ดขาดไม่ให้ลูกค้า ท่านใดทำแบบนี้อีกในอนาคต
ครับ
นะฮะ
ก็นั่นแหละครับก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำอะเนาะ
อันเนี้ย แต่ตอน นี้คือมันมีภาพ ของอันเนี้ยโพสต์เนี้ยเป็นหุ้นส่วนคนหนึ่ง
อ่ะอู้มีหุ้นส่วนร้านด้วยฮะ
แต่เนี้ยมีภาพที่คนแคปได้เป็นหุ้นส่วนอีกคนหนึ่ง เขาคอมเมนต์มาเขาคอมเมนต์ครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไรเขาปิดชื่อไว้
เขาเป็นว่า
เขาคอมเมนต์ว่าคนที่ติไม่มีเงินมากินครับได้แต่กดคีย์บอร์ดอยู่บ้าน
โหแรงอยู่นะ
ซึ่งอันนี้คือเป็นหุ้นส่วนจริงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้
อือฮึ
แต่ชาวเน็ตเขามองอย่างนั้นนะ
ก็เลยมองว่านั่นคือหุ้นส่วนเนาะ
เป็นหุ้นส่วนอีกคนหนึ่ง
โอ้โห
ก็ว่ากันไป
เรื่องนี้ก็จบที่ว่าร้าน ตอนนี้คือต้องเปลี่ยนโต๊ะนะครับเนื่องจากว่าเรื่องสุข
เป็นโต๊ะใหม่ สุอนามัย
อนามัยก็ ไม่ดีต่อร้านในการเหยียบโต๊ะเนาะ
และบางทีแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะว่าลูกค้าเขาจะกลับมาหรือลูกค้าที่เคยกินประจำจะแบบว่าจะไอ้นี่หรือเปล่าเพราะว่าบางคนก็ฝังใจไปแล้วไงเห็นอย่างนี้ ก็รู้สึกไอ้นี่แปลกใจอย่างหนึ่งนะครับ น่าจะให้มีแม่ย่านางน่าจะมาสถิตอยู่ที่โต๊ะด้วย
แม่ย่านางโต๊ะญี่ปุ่นเหรอฮะ
ครับผมจะได้ไม่กล้าเหยียบอะไร
อะไรอะมึงอะไรก่อน
ไม่เราก่อนอะไร
ทำไมอ่ะเอ้าก็บางทีเราเห็นก็บางทีแบบว่าห้ามเหยียบรถห้ามเหยียบอะไรอย่างนี้เดี๋ยวแม่ย่านางเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนี่ไงลองให้มาอยู่ในโต๊ะมั้งสิ
เรา นั่นแหละอะไร
จะได้ไม่กล้าเหยียบ
ข่าวต่อไปดีกว่าครับคุณโอ๊คครับคุณโอ๊คข่าว
ครับผม
ครับก็นะครับก็ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าดูจอห์นนี่อิลิสตอนที่จอห์นนี่อิลิสแม่งขึ้นสายพานสู่ญี่ปุ่นนะครับมาที่ข่าวต่อไปครับ
มันเกี่ยวกันตรงไหนเนี่ย
ครับ
มันก็คือซูชิ
เอาเรื่อง
เอาเลย
ให้โอ๊คเล่าอันนี้
เรื่อง
เรื่องต่อไปให้โอ๊คจัดการดีกว่า
ขนมโตเกียวขนมโตเกียว
ขนมโตเกียวเนาะ
เออ
อันนี้ครับเป็นโอ้โหเกิดเรื่องในอินเทอร์เน็ตนะครับเกี่ยวกับเรื่องของร้านขนมโตเกียวร้านหนึ่ง
เออ เออ
ซึ่งแน่นอนครับ อันที่แล้วมาจากเพจบริโภค
ครับ
อ่า
อันนี้ก็มาจากเพจบริโภคเช่นกันนะฮะ
เหมือนกัน
นี่คุณมีแหล่งข่าวเดียวหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่อะเรามีหลายแหล่งข่าวครับแต่ทุกข่าวกู้หยิบมาจากช่อง3นะฮะ
อ๋อแหล่ง
เรา
นะ
ข่าวจาก
ช่อง3
ขอบคุณแหล่งข่าวจาก CS3 Thailand ด้วยนะครับ
ครับผม
แต่เผอิญว่าต้นทางข่าวมาจากทางนี้จริงๆ
ซึ่ง ครับซึ่ง ผู้บริโภคและเพจผู้บริโภคก็ได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องของร้านโตเกียว พร้อมกับแคปชั่นที่ว่ากว่าจะอ่านครบ ก็แปะซะเกรงใจสั่งนะฮะ
โอ้
เออ
ซึ่งร้านนี้ครับ ดู
โห
โอ้โฮ
ดูครับ
โทษครับ <chuckles> อันนี้ประกาศข่าวอะไรหรือเปล่า <chuckles>
เจ้าของ
ไม่ประกาศข่าวครับนี่คือกฎของร้านฮะ
ข่าวแปะประกาศ อ๋อนี่กดเหรอ
โอ้โห
กฎครับ ซึ่งร้านนะครับข้อความที่คุณเห็นนี่คือกฎหลายอย่างเนาะ
ขออนุญาตซูมนะครับ
ก็
โอ้โฮไหนไหนผมขอดูหน่อยนะแต่ละอัน
ซึ่งข้อความแต่ละข้อความก็มีเป็นป้ายเป็นภาษาไทยนะฮะ
นี่
ครับผม
ภาษาไทยหมดเลยนี่
ส่วนใหญ่ก็ภาษาไทยเกือบหมดนะ
มี เนี่ยมีป้ายเตือนนี่เขาบอกลูกค้าที่ทานเจมังสวิรัตินะที่ทานไข่ได้ นะ กินไส้ครีมใบเตยเผือกได้ค่ะ ลูกค้าที่เป็นอิสลามไม่ทานหมูสั่งปกติได้ค่ะ
ก็กินได้
เพราะร้านไม่ใส่เพราะร้านไม่มีหมู
เพราะไม่มีหมู
นะฮะ
เออง่ายเออก็ง่ายดีนะ
เพราะว่าไส้กรอกเพราะว่าไส้กรอกเนี่ยทำจากไก่แล้วก็ปูอัดทำจากปลานะ <chuckles> ลูกค้าที่แพ้แป้งสาลีงดทุกชนิดค่ะ <chuckles> ก็
งดทุกชนิด
ก็แหงสิ
คืออย่าซื้อ ก็คืออย่าซื้อ นะ
ขนมโตเกียวเรานะฮะก็ต้องทำมาจากแป้งแน่นอนนะฮะ
แป้งสาลีครับ
เออว่าอันนี้ไม่ใช่โตเกียววีแกนซะด้วย
เออไม่ใช่นะเขาบอกลูกค้าที่แพ้นมวัวทานได้ทุกอย่าง
ครับ
นะคะใส่เพราะว่าไส้เนี่ยใส่กะทิแล้วก็เนยเจ ยกเว้นแพนเค้กนะครับ เขาบอกมี ตัวของนมที่ผสมนมผงกะ
เราไม่ต้องพูดยี่ห้อนะครับเรา
เห็นก็อยู่
รอสปอนครับ
ไม่จะพูดทำไมมันก็เห็นอยู่ตรงเนี้ย
สปอนกูฮะ
รอสปอน ครับ เนี่ย นี่เขาบอกนี่เขาบอกมี
ไม่มันเป็นเนื้อข่าวพี่
ไม่
นี่
เราสมมติว่ามันคือ
นี่
สายการบินก็ได้เมื่อกี้
เออ นะ
คนเหี้ยอะไรมึงเอาใส่กับไม่ใส่แป้งบ้า
นี่อันนี้ชอบมากไส้เค็ม สั่งไส้อะไรก็ได้แล้วโรยเกลือเค็มแล้วค่ะ
อุ้ย ไส้หวาน
ไส้ หวานสั่งไส้อะไรก็ได้โรยน้ำตาลก็หวานแล้วค่ะ
เอามีเติมเองด้วย
อ๋อ ที่นี่ด้วยอ๋อกระปุกเกลือน้ำตาล อยู่หลังตู้โรยตามใจชอบเลยค่ะ
แล้วแต่รสของลูกค้าลูกค้าอยากกินรสไหนเลือกเอาเอง
มีผงชูรสให้ดอกไหมครับ
นะ
ไม่มีครับไม่มี
ถูก
เออนะนี่แล้วก็มีนี่เขามีให้ความรู้ด้วยขนมโตเกียวที่ญี่ปุ่นมีขายไหมเขาตอบว่าไม่ทราบค่ะยังไม่เคยไป
อ้าวลงมาหน่อยครับลงมาหน่อยลงมาหน่อย
นะ ทำไม
ลง
ถึงชื่อว่าขนมโตเกียว
เอาภาพลง
นะฮะ เขาบอกว่าไม่ทราบเหมือนกันค่ะขายตามพ่อค่ะจะลองให้พ่อถามคนที่สอนมานะคะถ้าท่านยังอยู่ <chuckles>
โอ้โห
เลยรู้เลยพ่อเป็นไง
เอาละฮะนอกจากที่จะเป็นคำสั่งคำเตือนอะไรแล้วยังมีการด่าด้วยนะฮะตรงนี้
<chuckles>
มีอ่านตรงไหนครับ
มีด่าตรงไหนเดี๋ยวผมดูหน่อย อ่า นี่เขาบอกว่า นี่เขาบอกเพื่อความสะดวกของท่านสั่งทีเดียวเพื่อความรวดเร็วและเพื่อความรวดเร็วของแม่ค้าในการใส่กล่องค่ะก็เลยแยกชุดบอกด้วยนะคะ
โอ้อันต้อง
ไม่งั้นจับใส่กล่องเดียว
อ๋ออ๋อนี่ไงกระปุกน้ำตาอยู่ตรงด้านหน้าเลย
เป็นน้ำตาลอยู่นี่ นะ
แล้วแต่ท่านจะกินนะครับหวานก็เทน้ำตาลเค็มก็เทเกลือ
เออ
แต่ถ้าท่านอยากกินเผ็ดไปกินร้านอื่นครับ
ก็ ไปกินร้านอื่นครับ
โชคดีไปเพราะผมไม่กินเผ็ด
เหมย
เออ นะ
เนาะ ก็สามารถไปลองสั่งได้สำหรับร้านนี้นะฮะ
ครับผม
ไปลองสั่งได้
ซึ่ งจะถามว่าร้านอะไรนะฮะไปดูในเพจ ไอเพจชื่อว่าอะไรคอนเทนต์
เพจผู้บริโภค
เพจผู้บริโภค
คุณภาพ
คุณลืมแหล่งข่าวได้ไงอ่ะคุณลืมแหล่งข่าวได้
อ๋อผู้บริโภค
เพจผู้บริโภค
ไง
อ๋อผู้บริโภคจะไม่ใช่คอนเทนต์คุณภาพนะฮะ
ไม่ใช่ ถ้าคนที่คุณภาพมันไม่น่าเล่นอย่างนี้
โอเคผู้บริโภค
ไม่แต่อันนี้เนี่ยพอภาพที่ปล่อยไปเนี่ยเขาชาวเน็ตก็แบ่งฝั่งไงอีกแล้วนะ
อ๋อ
เอาอีกแล้วเหรอ
แบ่งฝ่ายแล้วเหรอ
ผมแบ่งไปยกสยามเลย
แบ่งฝั่งเขาบอก บางรายเขาบอกว่าเจ้าของบางรายคงบอกว่าเขาบอกว่าเจ้าของร้านคงเจอมาเยอะ เลยแปะป้ายบอก
อืม เห็นใจ
แต่ก็คือแปะบอกเขาอ่ะบางรายบอกว่าดูเอาใจใส่จะได้อุดหนุน นะแต่บางคนก็บอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยทำประชด
อ่า
เพราะข้อความดูจริงจังจนอึดอัด ซื้อร้านอื่นดีกว่า
ก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนเนาะ
แล้วแต่คนมอง แล้วแต่คนมอง นะแต่เรามองว่าร้านมันก็
ครับ
น่าจะเจออะไรมาเยอะแหละ
อืม
ลูกค้ามีตั้งหลายรูปแบบอ่ะ
ก็สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับไม่ลองไม่รู้
อืม ไม่เราไม่รู้นะ
นะ
มาที่ข่าวสุดท้ายครับ
ข่าวสุดท้ายครับผมเรื่องนี้เดี๋ยวผมจัดการเองให้
น่าจะไม่ได้เรื่องเสริมนะเพราะเวลาเกินแล้วอ่ะมา
ได้ครับ เวลาเกินป่ะ
ขอเวลาสักครู่นะครับ แรง
อันนี้เป็น โอ้อันนี้เป็นเรื่องในครอบครัว
โอ้วงการทายาท
ก็น่าอร่อยทุกอย่างฮะของทั้งหมดมาจากอังเปาเมื่อวานนี้นะฮะ
ครับผม
โอ้โหนี่ไงมีของโอ้โหของโคตรดีเลยน้ำข้นหวานตรามะลิ
เนี่ยมีอยู่ตรงนี้
นี่ครับ
นะครับผม
พี่บาสเดี๋ยวขอเล่าแล้วกันเรื่องนี้
ขอเล่านะเรื่องนี้ยังไงครับเรื่องครอบครัวเนี่ย
เรื่องนี้ก็เป็นความไร้เดียงสาของเด็กนิดๆหน่อยๆครับใส่ซื่อบริสุทธิ์เนาะอย่างที่เขาว่าผ้าผ่าเด็กเหมือนผ้าขาวที่พับไว้ แต่บังเอิญว่าใส่ซื่อไปหน่อยนึง ทำพ่องานเข้าเลย
ยังไงครับ
คุณแม่รายหนึ่งครับโพสต์เรื่องราวลง Facebook รวมพลคนเห่อลูกครับเป็นไดอารี่บันทึกลูกของลูกสาววัย7 ขวบครับที่กำลังอยู่ชั้นป.1 ครับเขียนตามนี้เลยครับแม่มีลูกเก่งเพราะสอบอ่านได้แม่ภูมิใจในตัวหนูหนูก็ดีใจมากที่สอบอ่านได้แม่มีลูกคนเดียวแม่เลยรักมากมีลูกเพิ่มไม่ได้แล้วแก่แล้วพ่อก็มีลูกคนเดียวแต่ไม่รู้นะว่ามีแฟนกี่คนหนูมีพ่อ1คนมีแม่1คนไม่มีแฟนจบ
อ้าว
ฮะ
ชิบหายแล้ว
และรูปประกอบข้างล่างครับเป็นพ่อแม่ลูกและสาวๆข้างๆครับผม
โอ้ฟัก
เขาบอกว่าไม่รู้ว่ามีแฟนกี่คนแต่ทำไมว่ามีแค่2คนนะลูก
ลักษณะดูทรงบ้านแตกสลายขาดเลยดูทรง
ก็ คุณพ่อครับ ขวัญเอ้ยขวัญมานะ ตัวใครตัวมันแล้วกันนะครับงานนี้ก็ความบริสุทธิ์ของเด็กก็ประมาณนี้แหละครับ
ก็ ตอนนี้นะคุณพ่อก็ได้เกมเรียบร้อยแล้ว
เกมแล้วครับ
ตอนนี้คือเขาได้รู้ว่ากิ๊กนั้นซ่อนอยู่ในตู้
นะ เกม ใช่
ชู้อยู่ใต้เตียงแฟนเก่าอยู่นอกระเบียงตำรวจกำลังจะมา
ตำรวจมาหาพ่อมึงเหรอ
หมดเวลาแล้วนะครับ นะครับ
ครับหมดเวลาสำหรับข่าวข้นหวานมันครับ
ครับผม
เวลาเท่านี้นะครับผมก็เจอกันพรุ่ง
เนี่ยพอผมเล่นมุกก็พอผมเล่นอะไรไปแล้วมันดูไม่เข้าท่าก็รีบตัดจบอ่ะพวกเราเนี่ย
รีบฮะ
นะฮะ
ในการต่อไปรอแล้ว
รีบครับผม ช่วยดูเวลาด้วยเกินมา3 นาทีแล้ว
เอาเหรอว้ายตายแล้ว
เกินมา3
อุตาบากิส
นะครับ เจอกันอีกทีก็เดือนหน้า
ครับผม
นะครับวันนี้ไปดีกว่า
เดือนหน้าในเดือนมีนาคมนะ
นะเดือนหน้าเดือนมีนานะครับวันนี้เราลาไปก่อนปล่อยให้ตัวนี้นะครับผมนั่ง <laughs> เล่นมุกของมันไป
นางอะไร
นะครับผม
ไม่เล่นแล้ว
แต่
งอน
ไปแล้วครับ
ชิ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้อะไรจากมึง
แต่งชุดเหมือนนักข่าวเลยคนนี้
ถ้ามีข่าวสามารถฝากในเพจได้นะฮะ
แม่งเอ้ยแต่งชุดไม่เหมือนนักข่าวเลยกู
ช่างแม่งกูถอดเป็นเสื้อนักบอลแล้ว